วันนี้ก็มี โอกาสดี ที่เป็นวันพระที่ สิบสาม มีนา หกสี่ ก็พอดีเมื่อปีสองเกือบสองปีก็มา ขอพรจากเจ้าแม่สองนาง ที่บึงกาฬว่าขอให้หลานชายได้สอบบรรจุได้เป็นครู และก็ขอให้ได้อยู่ใกล้ๆ เพื่อรับใช้ท่าน ปรากฏว่าการบรรจุนั้น ทำให้ คนอื่นบรรจุไป โรงเรียนมัธยม ไกลๆ แต่หลานชายสอบได้มัธยมบึงกาฬคนเดียวตำแหน่งเดียว <laughs> ก็เลยถือว่าเป็นลูกหลานของท่าน เวลาจะ ขอกลับไปนครพนมก็ ขอย้ายได้ในกรณีพิเศษ คราวนี้ก็เลยถือโอกาสมา ถวายท่านเลย เพื่ออำลาด้วย อันนี้คือคุณครูช้างครับ สอนอยู่โรงเรียนบึงกาฬ ขอ ย้ายกลับบ้านก็ได้ย้ายกลับสมใจ ก็เป็นเพราะบารมีของ เจ้าแม่สองนาง เจ้าย่าสองนางนี่แหละ ก็เลยขอโอกาส กราบลาท่าน ให้ท่านรักษาคุ้มครอง ลูกหลานจะขอกลับนครพนม เดี๋ยวไม่นานคำสั่งเขาก็จะมาถึงแล้วครับ แล้วก็คืนนี้ก็จะขอโอกาส ฟ้อนสักการะบวงสรวง เจ้าแม่สองนาง เจ้าย่าทั้งสองด้วยนะครับ
ได้มาเยือนถิ่น เมืองเก่านครหนองหานได้มาพบนาง คนงามสาวเมืองสกล บุญนำพา วาสนาเทพได้นอดล ให้ได้มาพ มอนง สาวหน้ามนคนงามบ้านไพร ครั้งเที่ยวชมงานเห็นนงคานงานปราสาทพึ่ง สวยสุดซึ้งติดตาตรึงช่างงามซึ้งใจ พี่หนุ่มบ้านไกล อยากฝากตัวฝากหัวใจ ฝากให้ลูกหลานผาแดงนางไอ เปิดใจพิจารณา โอ้นอ เป็นผู้สาวเผ่าใดหนอ เป็นสาวเผ่ายอเผ่ากะเลิงหรือเผ่าผู้ไทย หรือเป็นสาวโซ สาวเชื้อจีนจากแผ่นดินใหญ่ หรือเป็นไทยใหม่ ลาวเวียงโยยเมืองสากล ยิ้มแรกลง อานงผิวเนียนละออ สายตาเคียคอแอบมองน้องนางนามน จาริตหลุดลงลอยล่องดุดดังต้องมน สะกด ไว้ในภาวงดังเหมือนต้องมนผาแดงนางไอ